อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ นะคะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่มาดามเอื้องชาแนลนะวันนี้เราจะทำขนมหัวผักกาดค่ะ มี หัวไชเท้าเหลืออยู่ครึ่งหัว ไม่รู้จะทำอะไรดี ก็เลยคิดว่าจะทำขนมหัวผักกาดผัดใส่ไข่นะคะ ส่วนประกอบก็มี เห็ดหอมสามดอกแช่น้ำไว้ให้นิ่มก็มีเบคอนประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ กรัมนะคะ แล้วก็มีถั่วงอกต้นหอมนะคะ วันนี้ใช้ต้นหอมแทน ใบกุ้ยช่ายนะคะ ก็มีไข่นะคะ แล้วก็มีแป้งข้าวเจ้า น้ำเปล่านะคะ แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ความจริงต้องขูดเป็นเส้นนะคะ แต่วันนี้เราไม่มีเครื่องขูดให้เป็นเส้น ก็จะใช้ที่ขูดชีสแทนนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมเมื่อเราขูดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะผสมเกลือลงไปประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ เพื่อ เอารสขมของหัวไชเท้าออกนะคะ แล้วเราจะขยำกับเกลือค่ะ เราจะพักไว้สิบนาทีก่อนที่จะนำไปล้างน้ำเอาความเค็มออกนะคะ เราจะรวนเบคอนนะคะด้วยไฟอ่อนๆ แล้วเราจะพักไว้นะคะ ตอนนี้เราจะมาผสมแป้งนะคะ ก็มีแป้งข้าวเจ้า ประมาณร้อยกรัมนะคะ แป้งมันสองช้อนโต๊ะนะคะ น้ำเปล่านะคะ คนจนกว่าแป้งไม่เป็นก้อนนะคะ ถ้าน้ำไม่พอก็สามารถเติมได้นะคะท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็จะใส่หัวไชเท้าขูดที่เราเตรียมไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลงไปค่ะ เห็ดหัวหอมนะคะ ที่เราซอยไว้ แล้วก็เบคอนนะคะ เราก็จะทาน้ำมันในแบบพิมพ์ของเรานะคะ วันนี้จะนึ่งในถ้วยค่ะ เมื่อเราใส่ในแบบพิมพ์ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนำไปนึ่งนะคะ ประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมเมื่อเราอบเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เอาออกมาจะตัดเป็นชิ้นนะคะ เราจะนำไปทอดนะคะ ในน้ำมันร้อนๆเพื่อให้ตัวขนมผักกาดขาวของเรานี้กรอบนะคะนี่นะคะท่านผู้ชมเมื่อเราทอดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ขนมหัวผักกาดที่กรอบนอกนุ่มในนะคะ เราจะนำไปผัดใส่ไข่นะคะ ส่วนประกอบก็มีกระเทียม มีหัวหอมแดงซอย ต้นหอมเราใช้แทนใบกุ้ยช่ายนะคะ แล้วก็ถั่วงอกไข่นะคะ ก่อนอื่นเราจะมาตัดขนมหัวผักกาดของเราให้เป็นชิ้นพอคำนะคะก่อนที่จะนำไปผัดกับไข่ค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสโซยาหวาน หรือซีอิ๊วดำหนึ่งช้อนชา แล้วก็ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนชานะคะ เราจะใส่นิดนึงก่อน ถ้าไม่พอแล้วเราค่อยเติมทีหลังนะคะ ก็มีกระเทียมค่ะหอมแดงนะคะ ขนมผักกาดนะคะเราจะมาชิมนะคะ